ส่วนเหตุการณ์ชายวัย เจ็ดสิบเก้า ปีไปยิงคนในครอบครัวได้รับบาดเจ็บ สอง คนนะครับภายในบ้านพักซอยจันทน์ ยี่สิบสามทับสอง เขตยานาวา ตำรวจเนี่ยเขาใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง สามารถเจรจาผู้ก่อเหตุแล้วก็มอบตัวได้แล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสาเหตุอ้างว่ามาจากปมขัดแย้งเรื่องของแบ่งแบ่งมรดกครับ ตำรวจสน.บางโพงพางเข้าปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งภายในซอยจันทน์ ยี่สิบสามทับสอง แขวงช่องนนทรีเขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร หลังได้รับแจ้งเหตุยิงกันในบ้านมีผู้บาดเจ็บ สอง คน โดยผู้ก่อเหตุยืนยันว่ามีการถือปืนอยู่หน้าบ้าน เดินไปเดินมามีอาการเครียด ไม่ยอมให้กู้ภัยเนี่ยเข้าไปดูอาการผู้บาดเจ็บ เจ้าหน้าที่เข้าเจรจาครับจนสามารถขอเข้าไปช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเป็นน้องชายของผู้ก่อเหตุออกมาได้เป็นคนแรก ไปพบว่าถูกปืนเนี่ยตีที่ศีรษะ ต่อมาผู้ก่อเหตุอนุญาตให้กู้ภัยนำตัวน้องสาวที่บาดเจ็บอีกคนออกมาได้ โดยรายนี้ถูกยิงเข้าที่หน้าอกนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนหลานสาวอีกคนนำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย น้องชายผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลนะครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นพี่ชายคนโต เมื่อช่วงเช้ามีปากเสียงกับหลานสาวเรื่องเงินมรดก จากนั้นแม่ของหลานสาวซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ก่อเหตุ พยายามเข้าห้ามปราม แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ปืนยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บ ส่วนตัวเองก็ถูกปืนตบเข้าที่ศีรษะ จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ได้ข่มขู่ว่าจะยิงคนในบ้านทั้งหมด แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยเจรจาก่อนจะถูกปล่อยตัวออกมา ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเชื่อว่าพี่ชายได้เตรียมการเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ
เอ่อตอนนี้ยืนยันข้างในมีคนเจ็บกี่คนนะครับพี่
คนเดียว
คนเดียวเป็นผู้หญิงเหรอฮะ
เออ เป็นผู้หญิงอายุหกสิบ ก่อนก่อนผมสองปีหกสิบแปด
ลุงเห็นไหมว่าเขาโดนยิงช่วงไหนของของร่าง
ไอ้ช่วงหน้าอกด้านขวา
ช่วงช่วงหน้าอกใช่ไหมแต่ว่าเขายังคุยได้ใช่ไหม
เออ คือได้นอนนอนนอน
นอนอยู่กับพื้น
นอนราบอยู่
อ๋อ
นอนนอนราบอยู่
โอเคโอเค
ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรก็ไปขัดเขาหน่อยอะไรพวกนี้นะแล้วก็เขาก็ไปออกไปข้างนอกจู่ๆไปเขาไม่คิดว่าเขาเตรียมเตรียมปืนมานะ
ครับ
ไม่ไม่คิดว่าเตรียมปืนมาเอามีปืนมายิงยิงจากข้างนอกข้างนอกห้องเอาเข้ามาตกใจมีอะไรเกิดขึ้นเอาถือปืนเข้ามาในห้องเลย
ตอนตอนนี้
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าให้ข้อมูลบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น น้องสาวผู้ก่อเหตุที่ถูกยิงขณะนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ส่วนสาเหตุทราบว่าเป็นปัญหาเรื่องของการจัดสรรมรดกไม่ลงตัว
สาเหตุเบื้องต้นที่เมื่อกี้ผมเข้าไปคุยนะครับ ไปเจรจาก็น่าจะเรื่องของการคับแค้น ใจส่วนตัวหรือเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเรื่องมรดกอะไรพวกนี้นะครับ เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไร นะครับ
ท่านครับเขาเขาเป็นอาชีพอะไรครับเป็นทหารเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เป็นประกอบอาชีพส่วนตัวครับ ก็ก็ก็ค่อนข้างอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ ก็ก็ที่คุยเมื่อกี้นะครับ
เขามีอาการเครียดอะไรมากมายขนาดไหน
เอ่อก็เครียดอย่างที่บอกสาเหตุนะครับ เรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเรื่องมรดกอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาให้การเมื่อกี้ที่เข้าไปพูดคุยนะครับ แต่รายละเอียดส่วนใหญ่เดี๋ยวต้องรอสอบสวนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่มันมัน หน้าหน้างานนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง รีบดำเนินการในการควบคุมสถานการณ์ ซึ่งเพราะเกรงว่าจะเกิดภัยอันตรายให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่โดยรอบ
หลังมอบตัวครับตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจนครบาลบางโพงพางพร้อมให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอาวุธปืนว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เบื้องต้นเตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนและก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยพรุ่งนี้จะนำตัวไปขอฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ต่อไปครับ